เอาละครับ สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey นะฮะทุกคนวันนี้เรามาแข่งการ์ดกันที่เซ็นทรัลเวสเกตนะครับ หรือว่าอีเกียบางใหญ่เนาะนะครับแถวนนทบุรีนะครับผมมาค่อนข้างไกลนะฮะแล้วก็วันนี้ เป็นงาน official นะครับพรีเมียร์บอลนะครับพรีเมียร์บอลลีกนะครับไม่ใช่พรีเมียร์ลีกนะเออไม่ใช่ฟุตบอล <laughs> อันนี้เป็นงานครั้งแรกของประเทศไทยนะที่เปลี่ยนมาเป็นลีกนี้เนาะเมื่อก่อนในตรงนี้มันอาจจะเป็น regional เนาะนะครับผมแต่ว่ารอบนี้เปลี่ยนมันก็จะมีชื่อบอลเนี่ยนะครับเป็นลีกต่างๆนะครับผมแล้วก็ ที่เคยเป็น Town League อะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับมี Great Ball League Ultra League ใช่ไหมนะครับ อ่าฮะก็เดี๋ยวจะมีงานคือเขาเปลี่ยนเปลี่ยนรูปแบบการเรียกใหม่หมดเลยนะครับไม่รู้ว่าตัวของอะไรยังไงนะครับแต่เหมือนจะมีแต้มเก็บแต้มกันจริงจังมากขึ้นนะครับไม่ใช่แค่งานใหญ่อย่าง Town League หรือว่า regional นะครับมันมีงานย่อยๆเต็มไปหมดเลยนะครับด้วยกฎนี้นะอาจจะทำให้เราต้องใช้แต้มนะในการที่จะเข้าไปแข่งในแต่ละฤดูกาลแต่ละลีกนะเออฤดูกาลนี้สิเออเนี่ยมันอันนี้เป็นลีกเปิดฤดูกาลปีนี้เลยนะนะครับผมครับปี สองพันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า นะครับอ่าก็ไม่รู้ว่าต้องใช้แต้มอะไรยังไงเพื่อจะเข้าไป Master Ball League หรือเปล่านะ Master Ball League ก็เหมือนเอ่อแชมเปี้ยนชิพประเทศไทยใช่ไหมเออก็คือแบบลีกใหญ่สุดนะครับผมน่าจะจัดปีหน้านะครับนะโอเคเดี๋ยววันนี้เราก็พร้อมแล้วนะครับมาดูกันว่าวันนี้เราจะไปได้ถึงไหนตอนนี้ก็ไปดูภาพบรรยากาศในงานกันนิดนึงนะฮะเออเดี๋ยวผม insert ให้ดูนะครับ อ่าครับทุกคนครับเสียงดังนิดหน่อยเราไปหลบแป๊บหลบหลบแป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวเพื่อนที่รู้จักกันนะเออมือเขาค่อนข้างตันแล้ว key card ที่เขาเอาไว้เล่นกับ deck คือโมโมทาโร่นะครับมันติดไทยผมเลยถือว่าผมโชคดีมากที่ได้เล่นนะเพราะว่าถึงแม้ว่าเขาจะเอาโมโมทาโร่มาลงแล้วผมตีตายโมโมวาโร่เนาะนะครับตีเขาน็อกไปมันก็ไม่มีประโยชน์นะครับเพราะว่าเขาก็จะใช้เบ็ดบ้างล่ะใช้เปบ้างล่ะดึงมันขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะดังนั้นการเล่นที่ดีที่สุดก็คืออาจจะต้องโม่แข่งไปเลยนะครับแต่ว่าผมถือว่าผมโชคดีมากๆนะที่เขาติดไพ่นะครับแล้วก็ชนะมาไม่ยากเท่าไหร่นะครับตามเมื่อกี้นะครับผมอ่ะไปเจอกันแมตช์ต่อไปนะครับผมแมตช์นี้ก็จะไปพักแป๊บนะออกมาเร็วประมาณสิบนาทีถือว่าได้พักอ่ะโชคดีแล้วแหละนะครับผมครับทุกคนครับตาที่สองนะฮะเมื่อกี้แพ้มาแบบหมดเวลาครับเล่นพลาดเองครับผม คือ เรา control จนที่เขาน่าจะหมดนะครับ ผมสามารถตีทีละหนึ่งใบไปเรื่อยจนเขา deck out ได้นะครับแต่ว่าผมลืมลง พี จี เอส พี ครับ อันนี้พลาดเองแล้วไม่ควรพลาดด้วยนะครับทั้งๆที่ซ้อมเยอะขนาดนี้แล้วนะครับเออพลาดจริงนะครับพอดีเวลามันจะหมดเลยรีบไปหน่อยครับกดดันนะครับนะฮะ อ่ะช่างมันนะครับยังไงก็ ทำดีสุดแล้วครับตาหน้าจะไม่พลาดเรื่องนี้อีกนะครับ มาครับทุกคนครับผมตาที่สามนะครับช้างของผมได้ไปเจอกับลูเกียนะครับก็แพ้แพ้มาแบบมือบิกมากนะครับเริ่มหลังนะครับแล้วก็มีช้างตัวเดียวแล้วก็ไม่มี support ที่สามารถเล่นต่อได้หรือว่าเปิด deck นะจริงๆ turn นั้นถ้าเราได้การนำทางนักสำรวจอาจจะเล่นต่อได้นะครับแต่ว่าไม่ได้เลยเลยไม่มีอะไรให้เราเล่นต่อนะครับมันก็เลยแบบมือตันแล้วก็ใช้โปเกเกียเออ top deck กันโปเกเกียมั้งรู้สึกนะฮะแล้วดันเปิดได้เอลิกะโอ้โหเอ้ยแล้วคุยนะครับก็ไม่ดีเท่าไหร่ถ้าคุยเปิดได้อีกสักตัวคือแบบตึงมากเลยนะฮะจะได้จะได้นะฮะยังไงก็เหลืออีกตาหนึ่งถ้าแพ้น่าจะโดน auto drop นะครับผมมาทุกคนครับผมครับตรงนี้พักแล้วนะครับสี่ราวเรียบร้อยไปแล้วครับตาสุดท้ายเมื่อกี้ก่อนรอบพักผมไม่ได้เล่นครับพอดี พอดีจะรอไม่เงียบไม่เงียบสักทีนะตอนนี้ดังนิดนึงแล้วกันนะฮะกฎของการ์ดโปเกมอนนะทุกคนครับเวลาเข้ามาเล่นหลังจากส่ง deck แล้วไม่มีการเปลี่ยนการ์ดนะครับณระหว่างทางเล่นนะครับแล้วผมเจอเคสนี้นะครับกับ opponent ของผมเองนะครับไม่ได้เล่นนะครับตามเมื่อกี้นะครับต้องชนะไปมานะครับแล้วก็มีอะไรไม่รู้ยังไงต่อนะครับแต่ว่าก็ประมาณนี้นะครับผมไปไปเจอกันราวนี้นะครับผมได้โต๊ะหนึ่งหนึ่งห้าขอบคุณครับพี่ใหม่ ไป สู้ สู้ ไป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  หนึ่งหนึ่งห้า let's go เราทุกคนตอนนี้อยู่ที่ขอบเหว สองสองทั้งทีมนะฮะมีน้องปั้นคนหนึ่งนะฮะหล่นไปแล้วนะครับผมแต่ตรงนี้ทุกคนคือสองสองกันหมดนะฮะไม่รู้ว่าจะไปกันต่อได้ถึงตรงไหนนะแต่ขอบเหวกันหมดนะแพ้กันไม่ได้แล้วนะครับคือแบบว่ายังเสี่ยง ไปเดี๋ยวเจอกันครับผมไปข้างในนะครับ มาทุกคนครับมาสรุปกันสองรอบนะครับผมพอดีว่าผม รอบหนึ่ง มันหมดเวลาเลยนะครับก็เลยไม่มีเวลามาเล่าให้ฟังนะครับ รอบก่อนหน้านี้นะฮะราวที่ห้าใช่ราวที่ห้านะครับผมผมเจอกับเซเกรฟนะครับเซเกรฟเอ่อแล้วก็อะไรนะเป้าเกี้ยนนะครับก็เล่นกันจน turn สุดท้ายเลยนะครับผมนะทิ้งลูกอมไปอะไรไปแล้วก็ดีโวไปอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็ติด stadium ไอตัวเอสเปคนะที่นิวทันเซ็นเตอร์เนาะกัน damage จาก อี เอ็กซ์ กับ V นะครับผมนะเขาเลยยอมแพ้มานั้นนะ turn สุดท้ายของเขานะครับผมประมาณนี้นะเล่นกันจนหมดเวลานะครับ deck จะหมดแล้วนะครับผมเหลือแต่พลังงานแล้วนะครับทำอะไรไม่ได้แล้วแล้วก็ต่อไปนะครับตาสุดท้ายที่ผมมาเนี่ยตาที่หกนะครับผมแพ้มานะครับเจอกับลิซาดอนนะครับผมลิซาดอนคลาสสิกเนี่ยนะฮะแต่ว่ามีผีผมอะถือว่าใจเย็นแล้วนะเขาใช้ลูกอมไปสามเม็ดแล้วผมถึงเพิ่งเริ่มใช้ดีโวนะครับแต่เขาก็แบบว่าโวนกทำให้เขาเล่นต่อได้เรื่อยๆนะครับแล้วเขาก็ค่อยๆโวลิซาดอนนะครับผมก็แพ้มานะครับผมแล้วก็ตกรอบแล้วนะครับก็มาได้แค่นี้นะครับมาคุยกับทีมเราบ้างดีกว่าวันนี้ไม่คุยกับใครเลยน้องเล็กสุดของเราแสนเก่งกาจนะฮะมาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ เป็นไงครับวันนี้
โอ้ยดวงไม่ดีเลยครับ
เล่นอะไร
เล่นเล่นหนามเลย อี เอ็กซ์ เล่นไม่พลาดเลยครับวันนี้ แต่ว่าดวงเนี่ยไม่ได้เลย
โอเค ไม่ได้เลย
ไม่ว่าจะเป็นมือหรือว่าทอยลูกเต๋าทอยลูกเต๋าที่หนักสุดเลย
ครับ หนักสุดเลยอยากได้หัวได้ก้อยก้อยตลอด
ยอมแพ้เลย ก้อยตลอดเลยครับ เลือกเริ่มก่อนเริ่มหลังเนี่ยออกแต่คู่ออกแต่คู่ออกแต่คู่ผมใช้ค้อนเนี่ยออกแต่ขี้
โอ้โหแย่เลยนะครับแล้วเป็นไงสกอร์จบไปที่
สองสี่ครับ
สองสี่ standing ออกแล้วไหมเหรอ
เอาแล้วพี่
เท่าไหร่
ไปที่ห้าหกครับ
ห้าสิบหกจากเท่าไหร่
จากหกสิบสี่
หกสิบสี่ยังดียังดียังดีไว้ต่องานหน้าต่องานหน้าโอเคโอเคครับผมไปแล้ว และนี่ก็คือชมหน้าคนสุดท้ายของทีมเรานะครับที่จะแบกความหวังนะครับจะเข้าเดทู
ความหวังหมู่บ้านครับ
จะเข้าเดทูไหมครับ
อยากเข้าเลยครับ พยายามเอาชนะก่อน
เอาชนะก่อนขอให้โชคดี
ค่อยว่ากัน ผมว่าพี่
ไปส่งพลังแล้วสู้ ใช่ครับผมคนสุดท้ายของเราวันนี้ นอกนั้นเละเทะหมดแล้วนะครับผมมา มารอรุ้นกันนะครับราวสุดท้ายนะราวที่แปดแล้วนะครับผม ครับทุกคนครับผมก็วันนี้นะครับจบไปแล้วนะสำหรับพรีเมียร์บอลนะครับพรีเมียร์บอลลีกนะครับผมเออนะเป็นลีกใหม่ทางการของ Official นะครับผมนะก็ฤดูกาลนี้เราเปิดกันด้วยพรีเมียร์บอลลีกนะครับผมนะไม่เหมือนกับทุกปีนะครับแล้วเราก็จะไม่เจอ Town League Regional League แล้วนะฮะเออจะเป็น format ใหม่นี้ไปไม่รู้ถึงเมื่อไหร่นะครับผมยังไงก็ประมาณนี้นะครับผมยังไงฝากทีมของเรานะอัศนีเกมมิ่งนะหรือเรียกอัศนีก็ได้นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมนะแล้วก็ฝากช่องไว้ด้วยนะ SmartMonkey นะแล้วก็ฝากคลิปทุกคลิปที่โพสต์ไปด้วยนะครับวันนี้ก็ไปแล้วนะก็อย่าลืมนะครับผมทุกช่องทางที่คน support ผมได้นะการเข้ามาดูคลิปบ่อยๆนะการเข้ามาอย่าลืมกดไลค์นะฮะใจดีช่วยแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากช่องของผมนะครับฝากคนรักชีวิตทุกคนนะสำหรับทุกๆคอนเทนต์ที่โพสต์ไปด้วยนะวันนี้ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดี